ค่ะ มื้อนี้สิมานำเสนอเรื่องสมุนไพรเนาะจ้ะ ต้มสมุนไพรเนาะจ้า ค่ะ ต้มสมุนไพรก็จะมีอ้อยดำเนาะค่ะ อ้อยดำ ใบเตย ตะไคร้จ้า ค่ะ ต้มรวมกันจ้า น้ำชาอย่างดีจ้ะ บำรุงสุขภาพเนาะค่ะ เด็กก็ดื่มได้ ผู้ใหญ่ก็ดื่มดี เพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะ บ่มีโทษเนาะค่ะ มีแต่ประโยชน์เนาะค่ะ บำรุงร่างกายค่ะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเด้อค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากคลิปต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลองเอาไปต้มดื่มเบิ่งเด้อค่ะ สีน้ำชาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ กลิ่นหอมจ้า